วันอาสาฬหบูชา เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยครบสามองค์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันอาสาฬหบูชาในปีนี้ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด หรือถ้าปีใดไม่มีอธิกมาสหรือเดือนแปดสองครั้ง ก็จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ค่ะ โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อาสาฬหบูชา แปลว่า เดือนทางจันทรคติค่ะ ส่วนคำว่าบูชา แปลว่าการบูชา เมื่อนำมารวมกัน จึงแปลว่า การบูชาในเดือนแปด ซึ่งตรงกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คำว่าอาสาฬหบูชา สามารถอ่านได้สองแบบค่ะ คืออาสาฬหบูชา หรืออาสาฬหบูชาค่ะ ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ความสำคัญก็คือว่าในวันนี้นะคะ มีสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกในพระพุทธศาสนา คือพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลังตรัสรู้ คือธัมมจักกัปปวัตตนสูตรค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตรประกอบด้วยอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แอดมินได้ทำหัวข้อถัดไปไว้ให้แล้วค่ะในคลิปนี้นะคะ โดยพระพุทธเจ้านะคะ ท่านได้ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันมีวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ และท่านโกณฑัญญะเป็นหัวหน้าค่ะ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี แคว้นกาสี ณวันที่พระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหะ ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดค่ะ ซึ่งต่อมาได้กำหนดเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ ซึ่งท่านปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ท่านเคยอุปถากปรนนิบัติพระพุทธเจ้ามาค่ะ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้เห็นธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรม คือเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงว่า สิ่งใดก็ตาม มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความเลื่อมใสแล้วก็ได้เห็นดวงตาเห็นธรรม ทำให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพร้อมใจกันขอบรรพชาอุปสมบท ทำให้วันนี้เป็นวันแรกที่มีพระอริยสงฆ์องค์แรกของศาสนาพุทธค่ะ และทำให้วันนี้เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยสามองค์ ครบบริบูรณ์ คือมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ ซึ่งเราสามารถสรุปใจความสำคัญได้ว่า วันอาสาฬหบูชานั้นมีความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นวันแรกของการประกาศพระพุทธศาสนา สอง เป็นวันแรกที่เกิดเทศนากันแรก คือธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สาม เป็นวันแรกที่มีพระอริยสงฆ์องค์แรกของศาสนา สี่ เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยครบสามองค์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ ความสำคัญของพระธรรมเทศนากันแรก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คืออะไร เนื้อของธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นแบ่งได้เป็นห้าตอนค่ะ คือตอนที่หนึ่งจะพูดถึงในทางที่ไม่พึงดำเนิน หรือข้อปฏิบัติที่ไม่พึงทำ มีสองทาง คือความติดอยู่ในสุข ทางเนื้อหนังมังสา เป็นกิจกรรมของชาวบ้าน เป็นเรื่องของปุถุชน ทางนี้เรียกตามศัพท์ว่า กามะสุขาลิกานุโยคะ ซึ่งถ้าหากแอดมินอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ถือว่าเป็นทางสายที่หย่อนเกินไป อีกทางหนึ่งคือการทรมานตนด้วยตบะวิธีต่างๆ ทางนี้เรียกว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคะ ถือเป็นทางที่ตึงจนเกินไป ตอนที่สอง ทรงแสดงทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง เช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สอง สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง เช่น ไม่เบียดเบียนใคร สาม สัมมาวาจา เจรจาที่ถูกต้อง เช่น พูดไพเราะ เว้นจากการพูดเท็จ เพ้อเจ้อ ข้อที่สี่ สัมมากัมมันตะ คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง เช่น ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โจรกรรม ข้อที่ห้า สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง เช่น ไม่เป็นมิจฉาชีพ ข้อที่หก สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง เช่น ความพยายามรักษาศีลให้ครบห้าข้อ ข้อที่เจ็ด สัมมาสติ คือการมีสติที่ถูกต้อง เช่น รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ และข้อแปด สัมมาสมาธิ คือการมีสมาธิที่ถูกต้อง เช่น มีความแน่วแน่ในทางที่ถูกต้อง ไม่ผิดศีลธรรม ตอนที่สาม ทรงแสดงอริยสัจสี่ประการ คือทุกข์ หรือปัญหาของชีวิต สมุทัย คือเงื่อนไขปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ คือภาวะดับทุกข์ หรือภาวะหมดปัญหาโดยสิ้นเชิง และมรรค คือแนวทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ หรือทางแก้ไขปัญหา ทรงอธิบายว่า พระองค์ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ประการนี้ผ่านญาณ นั่นก็คือการหยั่งรู้ทั้งสามระดับ นั่นก็คือ หนึ่ง ทรงรู้สภาพของปัญหา เหตุปัจจัยของปัญหา ภาวะหมดปัญหา และวิธีการแก้ปัญหาคืออะไร อย่างไรบ้าง สอง ทรงรู้ว่าควรจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนั้น สาม ทรงรู้ว่าเมื่อทรงทำตามนั้นแล้วเกิดผลอะไร ตอนที่สี่ ท่านโกณฑัญญะได้ถึงดวงตาเห็นธรรม เมื่อทรงแสดงธรรมเทศนาจบแล้ว อาจารย์ผู้รวบรวมพระสูตร ท่านได้กล่าวว่า ท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม คือเข้าใจแจ่มแจ้งถึงธรรมชาติและธรรมดาของสรรพสิ่ง ว่ามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความดับเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ทรงเปล่งพระอุทานว่า โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ อัญญาสิวตโพโกธัญโย อัญญาสิวตโพโกธัญโย ซึ่งคำว่าอัญญา ในคำว่าอัญญาสิ จึงกลายมาเป็นคำนำหน้าของชื่อท่านว่า อัญญาโกธัญญะค่ะ ตอนที่ห้า เหล่าเทพร้องบอกต่อๆกัน พวกเทพทั้งหลาย ตั้งแต่ภูมิเทวดาได้ร้องบอกต่อๆกันไป จนถึงหมู่พรหมว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงหมุนกงล้อ คือพระธรรมอันประเสริฐแล้ว ยากที่ใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสมณะ พราหมณ์ มาร เทวดา พรหม ก็จะสามารถยับยั้งได้ สรุปเนื้อหาของพระสูตรอีกที พระพุทธเจ้ารู้อริยสัจสี่ครบวงจร ท่านจึงสามารถหลุดพ้นจากกิเลสได้ คือรู้ว่าความจริงคืออะไร รู้ว่าควรจะจัดการกับมันอย่างไร รู้ว่าเมื่อจัดการกับมันแล้วจะได้ผลอย่างไร เมื่อรู้อริยสัจสามข้อนี้ รวมเป็นสิบสองอย่าง เพราะเหตุฉะนี้ ท่านจึงกล่าวว่า รู้อริยสัจสี่ อันมีสามรอบสิบสองอาการค่ะ ทำบุญวันพระใหญ่เสริมดวงสร้างกุศล หนุนนำชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา และถือเป็นวันพระใหญ่ เชื่อว่าเหล่าพุทธศาสนิกชน นิยมทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา รักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ บางท่านก็นั่งสมาธิถวายสังฆทาน ฟังพระธรรมเทศนา และเวียนเทียนรอบๆอุโบสถ หรือสถูปเจดีย์พุทธสถานต่างๆภายในวัดนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างกุศลให้กับตนเอง และเพื่อเป็นการระลึกถึงวันคล้ายกับวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนาในวันอาสาฬหบูชา นอกจากนั้นแล้ว เราสามารถปฏิบัติตนตามหลักธรรม ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร อันได้แก่มัชฌิมาปฏิปทา หรือข้อปฏิบัติสายกลาง คืออริยมรรคแปด กล่าวโดยสรุปก็คือว่า ควรปฏิบัติตนให้มีศีล สมาธิ และปัญญา เมื่อปฏิบัติได้ดังนี้ ขึ้นชื่อได้ว่าบูชาพระพุทธองค์ด้วยการบูชาอย่างยิ่งแล้วค่ะ ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง คุณพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัว ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พบเจอแต่สิ่งดีงามทั้งทางโลกและทางธรรม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง พรใดล้ำ พรใดเลิศ พรใดประเสริฐ ขอจงบังเกิดแก่ทุกท่านเทอญ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน และไทยรัฐ เรียบเรียงโดย KORAPI หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อรับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ